สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ เราได้สั่ง กระเป๋าใส่กระเดื่องมา1อันนะฮะ1ชุดนะครับ เป็นกระเป๋าใส่กระเดื่องคู่นะครับของ TAMA นะครับนี่ TAMA นะครับ TAMA สั่งเพิ่งจะมาถึงวันนี้นะครับ สั่งมาจากเพื่อนสมาชิกในเฟซนะครับ จาก คุณสุวิระจันทรัพย์นะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนสมาชิกในเฟซเรานะครับ ที่ได้ จำหน่ายอุปกรณ์เกี่ยวกับการตีกลองเนาะนะครับเป็นมือกลองด้วยนะครับไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับนี้เราจะมา unbox นะครับ unbox กันเลยนะฮะ ผมยังไม่ได้แกะ สดๆ แกะสดๆ พอดีผมเพิ่งเลิกงานกลับมานะครับ เพิ่งเลิกงานเล่นจากที่ร้านกลับมา เลย เอามา unbox กันให้ชมซะเลย ครับ ก็เป็น นี่นะครับห่อพลาสติกมา ดี เดี๋ยวนะ เขามัดปากถุงมานะครับ เดี๋ยว หาวิธีแกะแป๊บ ชึบชึบ ก็จะเป็น ใบใหญ่พอสมควรนะครับ ถ้าเทียบกับ เนี่ยเทียบกับแขนผมนะครับ ประมาณศอก นะครับ ประมาณศอก ก็จะเป็นด้านหน้านี่จะเป็นหนังนะครับ เป็นหนังเหมือนหนังเขาเรียกอะไรหนัง PU ไหม หรือจะเป็นหนังเทียมก็ไม่ทราบนะครับ แล้วก็ปั๊ม ตา โลโก้ TAMA ตรงนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนผ้าใบเนาะ ผ้าใบนะครับ มีหูหิ้ว นะครับ แล้วก็มีที่สะพายนะครับ ที่สะพาย มีหูหิ้วนะครับ มีซิปด้านหน้า ช่องเก็บของนะครับ ช่องเก็บของ ด้านข้างด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นหนังนะครับ หนัง PU หรือหนังเทียมอะไรก็ว่ากันไปนะครับคราวนี้ผมจะเปิดด้านในนะครับ แนวตะเข็บซิปจะเป็นสีแดงนะครับ โอ้ตัวซิปนี่ใหญ่ เทียบกับนิ้วผมดูครับ ค่อนข้างใหญ่นะฮะ เปิดขึ้นมาก็ ด้านฝา จะเป็นช่องเก็บของนะครับ จะเป็นช่องเก็บของ รูดซิปขึ้นมาปุ๊บ มีอะไร น่าจะใส่ไม้กลอง นะครับ ใส่ไม้กลองนะตรงช่องนี้นะครับ เพราะว่า เป็นช่องแคบๆนะครับ น่าจะใส่ได้เท่าไหร่อ่ะ สองคู่แล้วกันอ่ะโดยประมาณ ก็ดีนะ ใส่ไม้กลองได้ หรือจะใส่ อะไรนะ ไอ้คานของตัวกระเดื่องอะนะ ก็ได้นะครับ ด้านล่าง ก็จะมีเขาเรียกอะไร ตัวคั่นเหรอ ตัวคั่นในการเก็บเนาะ นะครับแล้วก็เป็นช่องว่างๆไม่มีอะไรครับ มี เขาเรียกอะไรเนี่ย micro guard อะไรเนี่ย ไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน เขียนว่า micro guard Enhance Packaging ไว้ทำอะไรไม่รู้ <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็จะมีพวกเนี่ยฮะใบ เขาเรียกอะไรอะใบ สำหรับโฆษณา product เขาอะนะฮะเนี่ย นะครับ ว่ามีอะไรบ้างสำหรับใส่อุปกรณ์กลองทั้งหลายนะครับนี่ นะครับ กระเป๋านี้กระเดื่องก็จะเป็นรุ่น pbp200 นะฮะกระเป๋าใบนี้ นะครับเนี่ย pbp200 นะครับ UPC นะครับ แล้วก็จะมีpower pad เหมือนเป็น name plate หรือเปล่า เนี่ย นะครับ name plate นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป นะครับ จะได้ใช้ไหม <laughs> นะครับ นี่นะครับจาก TAMA นะครับ ใส่ชื่อ นู่นนี่นั่นนะครับ ก็ดูดี สวยดี กระเป๋ามีความหนาพอสมควรนะครับ นุ่มๆนะครับ นุ่มๆ แล้วก็ด้านนี้ก็จะหนาๆหน่อยนะครับ หนาๆหน่อยก็ไม่มีอะไร ก็มีแค่นี้ เดี๋ยวผมจะลองเอากระเดื่องมาใส่ดูนะครับ ของผมที่ใช้เนี่ยจะเป็น CMC นะครับ CMC ก็ อาจจะต้องวางแบบนี้หรือเปล่า เดาๆ ผมเดาๆนะครับ ว่าอาจจะวางอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คงจะวางแบบนี้ นี่ครับ ด้านบนกับด้านล่าง ตัวนี้ก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นกระดูกไหม เป็นกระดูก support อยู่นะครับ เมื่อไม่ให้มัน อะไรลงไปทับนะครับ แล้วก็จะมีคาน กับ หัว beat นะครับสองอัน ก็แล้วแต่จะใส่เนาะ หรืออาจจะใส่ไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับใส่ไว้ตรงช่องนี้ก็ได้นะครับเนี่ย นะครับเนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นช่องเสียบ เก็บไม้กลองก็เก็บตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เก็บ ตัวคานต่อ ก็ได้นะ แล้วแต่จะเก็บนะฮะ ได้เหมือนกัน หัวบีดก็ โยนใส่ไว้ในนี้แหละครับ ตามสะดวก เสร็จปุ๊บปิดฝา ปึ๊บ ก็เป็นกระเป๋าหิ้ว มุมกล้องค่อนข้างจำกัดนะครับไงต้องขออภัยด้วย ก็ใบใหญ่นะครับใหญ่กว่าใบเดิม โอ้โหใหญ่พอสมควร นะครับ เทียบกับ CMC ใบเก่าผมก็ น่าจะพอกันนะครับแต่อันนี้รู้สึกว่ามันจะค่อนข้าง มีความสวยงามกว่า นะครับหนา ก็รอประมาณหนึ่งนะครับ โอเคก็เอามาให้ชมกันนะครับสำหรับกระเป๋าใส่กระเดื่องของ TAMA ในรุ่น PBP 200เนี่ยครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อ นะครับหาซื้อได้นะครับทั่วไปหรือ สั่งซื้อจากเพื่อนในเฟซก็ได้นะครับคุณสุวิระนะครับจันทรัพย์นะครับนี่ ไปละขอบคุณครับบ๊ายบาย